งัวคลอดลูกแล้วเป็นหยังจังบ่เอาลูกจ้ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ค่ะแม่หลอดก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวมาฝากมาตอนอีกเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมือใหม่เนาะค่ะคลิปนี้สำหรับมือใหม่อีหลีเนาะค่ะแม่หลอดกับมือใหม่คือกันเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะมีอ่า ผู้เพิ่นฮู้กว่าแม่หลอดมาเว้าสู่แม่หลอดฟังนะคะมาเม้นในคอมเมนต์แม่หลอดนะคะอ่าว่าอ่าเห็นแม่หลอดนะคะเห็นแม่หลอดเอาผ้านะคะพี่น้องเป็นหยังจะมาพร้อมผ้าพื้นนี้ค่ะพี่น้องเห็นแม่หลอดเอาผ้าไปเช็ดทำคลอดนะคะงัวคลอดใหม่เพิ่นก็เลยเม่นมาจ้ะพี่น้องจ้าแม่หลอดก็เลยเก็ตเลยค่ะพี่น้องว่าเป็นหยังเป็นหยังปีกายเนาะค่ะปีกาย งัวแม่หลอดนะคะคลอดลูกแล้วเป็นหยังจังบ่เอาเนาะค่ะนี่ล่ะพี่น้องค่ะแม่หลอดได้เลี้ยงนุ่มนุ่มชงนะคะ เป็นระยะเวลาอ่าหลายเดือนเลยนะคะใส่ต้นทุนหลายแห่งค่ะพี่น้องจ้าซื้อนมเลี้ยงงัวเนาะค่ะสาเหตุคือจากนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้าจากผ้าพื้นนี่เนาะค่ะแม่หลอดมีความเชื่ออันนึงนะคะว่า อ่าใส่ผ้าพื้นเก่าเฮ็ดคลอดแล้วมันสิได้ตัวแม่ซึ่งแม่หลอดก็ก็ได้ตัวแม่มาตลอดก็เลยก็เลยคิดว่าความเชื่อนี่อ่านใส่ได้จังซี่นะอาจจะเป็นแบบส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะตามจริงๆแล้วอ่ามันอาจมันบ่แม่นค่ะแต่ว่ามันเป็นอ่าความเชื่อทางทางจิตใจของแม่หลอดนะคะก็เลยใส่พื้นเก่าทำคลอดอยู่ตลอดนะคะแต่ว่านะคะพี่น้องคะแต่ว่า ผ้าพื้นนี่นะคะแม่หลอดบ่ได้ใส่ทำคลอดอย่างเดียวนะคะแม่อาบน้ำให้งัวเช็ดโตให้งัว แม่หลอดก็ใส่พื้นนี่นะคะซึ่ง การทำความสะอาดแม่แม่หลอดบ่ใส่อ่าผงซักฟอกหรือว่าบ่ใส่น้ำยาหยังทั้งสิ้นเพราะว่าหยังเพราะว่าย้านอ่าแบบว่าสารเคมีอิหยังประมาณนี้นะคะก็เลยซักโดยน้ำเปล่านะคะซักโดยน้ำเปล่าแล้วเฮ็ดให้ผ้าพื้นนี้ ยังมีกลิ่นนะคะยังมีกลิ่นงัวตัวอื่นอยู่นะคะซึ่งอ่างัวนะคะงัว เพิ่นสามารถรับกลิ่นได้เร็วกว่าคนนะคะเฮาดมบ่จั่งซี้มันบ่เหม็นบ่กุยหยังเนี่ยค่ะพี่น้องคะแต่ว่างัวเพิ่นรับสัมผัสได้เร็วกว่าเฮานะคะจึงนะคะเป็นเหตุนะคะเป็นเหตุให้งัวแม่หลอดตอนทำคลอดปีกายนะคะคลอดลูกแล้วแม่หลอดเอาผ้าพื้นนี้ไปเช็ดหลังจากนั้นมาเพิ่นดมเลยพี่น้องจ๋าแรกๆเพิ่นก็ดมดมแบบนี้นะคะดมอยู่เหมือนจะเลียเอาแต่ว่าบ่แม่นค่ะพี่น้องทกกลับคืนนะคะถอยหลังกลับมาแล้ว ขย่านใส่ลูกนะจ๊ะพี่น้องนี่ล่ะแม่หลอดก็ได้ได้เลี้ยงนมป๋องมาเลย ก็เลยเอามาฝากมาตอนสำหรับมือใหม่คือแม่หลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะกาผู้ที่ฮู้กว่าเพิ่นมาเม่นเห็นเฮาเฮ็ดเห็นเฮาหยังการลงคลิปนี่มันดีแน่นี่ล่ะพี่น้องจ๋าผู้เพิ่นเก่งกว่านะคะเพิ่นก็จะได้ทักได้เม่นว่าเฮาเฮ็ดถูกบ่อีหยังซี้นะคะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณผู้ฮู้นะคะที่เพิ่นเม่นมาบอกนะคะแม่แนะนำเนาะจ้ะเนาะแม่หลอดก็จะ บ่ใส่ผ้าพื้นนี้ทำคลอดอีกแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นแนะนำว่าให้ใส่ฟางนะคะให้ใส่ฟางเช็ดโตให้ใส่ฟางเช็ดโตนะคะสำหรับอ่าเอาน้ำเอาน้ำออกจากปากนี่ให้เราใส่มือนะคะมือล้วงออกอ่าก็ได้นะคะพี่น้องคะแล้วโตโตงัวเนี่ยทำความสะอาดโดยฟางแห้งนะคะเพราะว่าหยังงัวเพิ่นได้กินฟางเพิ่นก็จะอ่าเคยเคยชินนะคะแต่ว่าผ้าตัวนี้แม่รอด เช็ดปึ๊ดทุกโตนะคะในคอก เพิ่นได้กินงัวตัวอื่นเพิ่นก็เลยว่าลูกเพิ่นนี่บ่แม่นลูกเพิ่นเป็นลูกของตัวอื่นคืองัวมันจะบ่ บ่อ่าได้กินตัวอื่นอ่าหรือว่าฝูงอื่นจังซี่นะคะแล้วงัวปีนั้นงัวแม่รอดเพิ่งซื้อมามันเป็นงัวใหม่งัวคนละฝูงนะคะบ่เคยบ่เคยได้สัมผัสกันเลยเพิ่นก็เลยคิดว่างัวฝูงอื่นจังซี่นะคะเพิ่นก็เลยขยานใส่ลูกนี่ล่ะพี่น้องคะก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะเนาะให้เฮาเนาะค่ะให้เฮา เอาฟางเช็ดโตดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อแม่รอดก็สิเซาแล้วพี่น้องจ๋ายกเลิกความเชื่อต่างๆทิ้งไปเบิดเนาะค่ะพี่น้องสิได้ตัวผู้ตัวแม่มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผ้าดอกพี่น้องแต่ว่าแม่รอดนั่นก็เชื่อของแม่รอดนะจ๊ะพี่น้องคะสาเหตุนะคะสาเหตุที่เฮ็ดให้ อ่า งัวแม่รอดนะคะคือผ้าพื้นนี่ล่ะพี่น้องฮู้แล้วเนาะจ้ะฮู้แล้วเนาะจ้ะฮู้แล้วว่าสาเหตุเกิดจากหยังแม่รอดสงสัยมาตลอดเพราะว่างัวมันดมลูกแล้วนะจ๊ะก็สงสัยกับไทบ้านอยู่แถวบ้านเฮานี่ก็บ่มีไผสามารถฮู้ได้จักคนเลยนะคะว่าว่าสาเหตุเกิดจากหยังพากันคิดไปเรื่องไสยศาสตร์อีหยังไปจังซี่แล้วมีหยังเข้าสิงไปจังซี่นะคะพี่น้องแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ การที่เฮาเอาผ้าผืนนี้ที่ใส่กับงัวตัวอื่นไปเช็ด งัวนะคะนั่นแหละพี่น้องคะนี่คือสาเหตุที่แท้จริงเอามาฝากมาตอนมือใหม่คือแม่หลอดเด้อจ้าเด้อผู้เก่งๆกะแนะนำมาเด้อจ้าพี่น้องเห็นแม่หลอดลงคลิปนั้นแนวนี้แนะนำแม่หลอดแน่แม่หลอดเป็นมือใหม่แม่หลอดบ่ได้เก่ง เห็นแม่หลอดเฮ็ดคลิปบ่แม่นว่าแม่หลอดเก่งเด้ค่ะแม่หลอดบ่เก่งแต่ว่าแม่หลอดหยิบความรู้จากผู้เพิ่นเก่ง มาฝากมาตอนผู้บ่ฮู้นำกันนะคะคือผู้เพิ่นฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นมีประสบการณ์สูงเพิ่นบ่มีเวลามาเฮ็ดคลิปบอกเฮ็ดเฮ็ดคลิปสอนเฮาดอกพี่น้องจ้า แม่หลอดก็เลยสิเป็นสะพานนะคะสะพานแบ่งปันความรู้ตัวนี้หยิบมาจากเพิ่นมาแบ่งปันพี่น้องเฮาผู้เป็นมือใหม่นำกันเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้จ้าบ่ต้องใส่ผ้าเช็ดโตงัว คลอดเกิดใหม่แล้วเด้อจ้าเด้อใส่ฟางเช็ด ดีที่สุดจ้าพี่น้องจ้าเป็นการกระตุ้นงัวนำจ้าสวัสดีค่ะ